เราจะอยู่กันแบบสามมุมแบบนี้เหรอครับ
ใช่
คุยแบบนี้เหรอ
เขาอยู่ใกล้กันไม่ได้
เนื่องจากว่าคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมเราคุยกันแบบสามมุมแบบนี้
เราดีใจ
เนื่องจากว่าทั้ง 3 สายพันธุ์เป็นตัวผู้หมดเลยเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ลักษณะตัวผู้ครับ
ค่ะ
คือชิงดีชิงเด่นครับ มันเหมือนใครเด่นใครไม่ได้นะมันเขาแบบเขาเคืองกันนะ เดี๋ยวแนะนำทีละสายพันธุ์ก่อนก่อนอื่นนะครับ ก็ขอต้อนรับสุนัขจากรัชนีฟาร์มนะครับซึ่งคุณรัชนีอยู่ด้านนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่รัชนีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราสัมภาษณ์กันแบบนี้ก็ work ดีเหมือนกันเนาะทีนี้อยากให้เริ่มต้นก่อนครับ เริ่มต้นก่อนทีนี้เราจะไล่สุนัขกันยังไง เริ่มจากตัวแรกตัวนู้นก่อน นั่นคือมันเหมือนไซบีเรียนฮัสกี้มากเลย อันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
อ๋อ
อลาสกันมาลามุดกินละมุดกี่วันละกี่โล
ไม่ใช่คุณพี่
เป็นชื่อสายพันธุ์
ชื่อสายพันธุ์
เขา
อ๋ออลาสกันมาลามุดนะครับ
ค่ะ
น่ารักมากเลย
เขาสายพันธุ์ที่เขาไปทำอะไรครับ
อันนี้ลากเลื่อนเนี่ยฮะ
ลากเลื่อน
ลากเลื่อนอ๋อ
แต่เมื่อกี้ลากไม่ได้มั้งครับเขาลื่นมากเลย ลากลื่น ต่อไปนี่คือสายพันธุ์อะไรครับ Standard Poodle
Standard
คุณผู้ชมครับบางคนตอนนั้นอลาสกันมาลามุดนะครับตัวนี้มา Standard Poodle ครับ
เออ อุ้ยอุ้ยพี่
ตัวนี้นะครับ Standard Poodle นี่คนบางคนสงสัยว่าทำไมตัวมันใหญ่อลังการแบบนี้ นี่คือ standard แล้วไซส์มาตรฐานที่เราเห็นพุดเดิ้ลในทุกวันนี้ก็คือเขา breed สายพันธุ์มาให้เล็กลงนะ
พี่
เป็นพุดเดิ้ล toy
ตัวนี้น่าขี่มากกว่า
ตัวนี้พุดขี่ได้ขี่ได้เด็กๆ
ขี่ได้จริงเหรอ
อย่าไปขี่หลังเขาเดี๋ยวเขา
เออแต่มันน่ารักมากเลยนะ
คนที่ชอบความ
พอบอกขี่
ความอะไรที่เขาทำผมนะครับเนี่ย
หางดุกดิกใหญ่เลยนะนั่นน่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เหมือนเราตอนนี้
ปอร์เช่
พอเช่
อลาสก้ามาลามุดชื่อ
เจคอบ
เจ
เจคอบปอร์เช่
ปอร์เช่
ตัวนี้ล่ะคะ
สิงโตค่ะ
สิงโต
สิงโต
น้องสิงโตนี่พันธุ์อะไรครับ
ทิเบตันมาสติฟค่ะ
เย้
มาทิฟนั่นเองใช่ไหมครับมาทิฟแต่ว่าเป็นทิเบตัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ครับคุณผู้ชมไฮไลท์ที่บอกว่าราคาหลักล้านจริงไหมครับพี่รัชนี
นี่แหละ
ใช่ค่ะ เป็นสุนัขที่แพงที่สุดในโลกหายากที่สุดในโลก
อ๋อ
ได้อยู่
เลยค่ะ
หายากด้วย
ใกล้ชิดขนาดนี้
ค่ะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเราจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยพูดตรงๆว่าเราต้องศึกษาสายพันธุ์เป็นสิ่งสำคัญว่าที่มาของแต่ละสายพันธุ์อย่างไรเพราะว่าเขา
ใช่ค่ะ
breed มาไม่เหมือนกันนะเขาพัฒนาสายพันธุ์มาไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เรามาดูไปว่าความเอกลักษณ์เฉพาะอย่างที่มาสายพันธุ์แต่ละพันธุ์เป็นอย่างไร
แต่ละพันธุ์
เริ่มจากตัวนู้นกันเลยครับนี่
เจคอบ
เจคอบ
ค่ะ
เจคอบเฮ้เฮ้
ที่มาเขาเป็นยังไงครับเจคอบ
เป็นหมาลากเลื่อนของอเมริกา
อ๋อค่ะ
การก็เลยเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ
ครับ
พวกนี้นิสัยก็จะเป็นหมา working group อลาสกันเป็น working group หมาใช้งานโดยเฉพาะเลย
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะฝึกได้ทั้งหมดจะไม่ดุ
พี่แล้วถ้าอยู่เมืองไทยนี่เนาะหมานี่ทำอะไรบ้างครับตัวนี้
ไม่มีปัญหา
อันนี้
มีกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับพันธุ์ของเขาอะครับ
ก็คือความจริงเราเลี้ยงเพื่อความสวยงามนี่แหละครับและเลี้ยงเพราะรักแล้วก็เอาไปออกกำลังกายกับเราได้
ใช่
อ๋อก็คือออกกำลังกาย
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ไม่ดุครับไม่ดุอันนี้
พี่
กัดจริงไหมพี่บ๊วย
ดีแล้ว จริงสงสารจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใจดี
ตกใจ
จริงโอ้ชอบ
พี่รัชนีตกใจเดี๋ยวจะบอกฟ้าตกใจพี่รัชนีตกใจเลย
ไม่จะบอกว่าดูเหมือนชอบนะตะกี้ที่พี่บ๊วย
เออก็เล่นกัน
โอ้ชอบ
สายพันธุ์นี้จะนิสัยขี้เล่นครับ
แล้วตัวนู้นเลยครับตัวนู้น
อันนี้
เล่นได้ค่ะเขาใจดี
โอ้ยขี่เลยเหรอ
เป็นเพื่อนเล่นของเราครับ เป็นเพื่อนเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
เราจับได้
นี่
จับได้ครับตัวนี้เป็น
Standard Poodle
นิสัยน่ารักครับขี้อ้อน
ติดพี่บ๊วย
นี่คือพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
หลักแสนครับ
หลักแสน
ตัวนี้พี่ไปได้มาจากไหนคะเนี่ย
ตัวนี้นำเข้ามาจากอเมริกาครับ
มาจากอเมริกาเลยนะคะ
แต่ต้นกำเนิดอยู่ฝรั่งเศสกับเยอรมันครับ
โอ้โหเขามาจากหลายที่จริงๆนะคะ
ทีนี้เราไปดูตัวไฮไลท์ครับ
ตัวนู้น น้องสิงโต
แพงที่สุดในโลกครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับ น้องสิงโตของเรา
จับได้ค่ะ
ทิเบตันมาสทีฟนะครับ
ค่ะเขาใจดี
ราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่ซื้อน้องมาประมาณ 5 ล้านค่ะ
ประมาณ 5 ล้านบาท
ค่ะ
5 ล้านนะพี่
แล้วราคาที่เขาเล่นอยู่ในท้องตลาดคือ
ตอนนี้ที่เข้าไทยแล้วประมาณ 37 ล้านค่ะ
37 ล้านได้ข่าวเพิ่งเปิดตัวไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เอามานะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
ของเพื่อน
37 ล้านของเพื่อน
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ราคาแพงที่สุดในโลกประมาณราคาเท่าไหร่
50 ล้านที่มีอยู่นะคะ ที่คนจีนซื้อค่ะ
ทำไมเขาถึงราคาแพงขนาดนั้นครับ
ค่ะ
เป็นสุนัขที่มันหายากอะค่ะ เป็นของทิเบต คนจีนเขาเรียกจ้างอ้าว มัน
ค่ะ
มีสายพันธุ์ที่โบราณมากๆค่ะ เวลา
มันถูกตามเหมือนฮวงจุ้ยโบราณอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โงเ่เฮงหรือ
เป็นสุนัขของกษัตริย์อะของเจงกิสข่านประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่เรามีตัวอย่างครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ลักษณะเหมือนกันเลยดูดิ
สีนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทิเบตเหมือนกันอยู่บนภูเขา
ตัวนี้นิสัยเป็นยังไงบ้างครับอันนี้
ตัวนี้เราฝึกมาก็นิสัยดีอะค่ะ
เขาเรียบร้อยนะ
เขาเรียบร้อยถ้าออกจากนอกบ้านหรือนอกสถานที่เขาแต่ถ้าเขาจะดุก็ต่อเมื่ออยู่ที่สถานที่ของเขา
อยู่ในบ้าน
ในบ้านของเขา
คือเป็นคนหวงสถานที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วนี้ครับความเชื่อโบราณที่บอกว่าเลี้ยงทิเบตันเงี้ยมันจะเป็นอย่างไรครับ
มัน
เป็นสุนัขของกษัตริย์เจงกิสข่าน
เชื่อว่าเลี้ยงเขาแล้วจะร่ำรวยแล้วก็มีเหมือนสิริมงคล
เหมือนเสริมบารมีให้กับเจ้าของที่เลี้ยงนะคะเลี้ยงแล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยไง
อันนี้ต้องถามพี่รัชนีส่วนตัวว่าจริงไหมพอมาเลี้ยงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ก็ยังไงเอ่ย
เหมือนเหมือนที่เขาพูดนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยวเขาบอก
ได้รับความสนใจของเรา
เดี๋ยวเขาจะว่าโม้แต่ความจริงในใจเราเชื่อค่ะในใจของเรา
และนี่ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมครับ เจ้าสิงโตเนี่ยครับตัวไฮไลท์นี่ครับ ตัวแดงๆนี่คือเป็นปลอกคอสีแดงๆคือปลอกคอเขาไม่ใช่ขนเขานะครับคุณผู้ชม เป็นปลอกคอไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวให้นี่คือไม่ใช่ทำไฮไลท์อะไรเป็นขนของ
จามรี
จามรี
ขนหางจามรีย้อมสีค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงครับทำไมต้อง พันด้วยปลอกคอจามรีด้วย
อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของคนทิเบต แล้วก็จะเป็น พระของทิเบตอะที่ปลุกเสกแล้ว เขาจะเชื่อถือว่าถ้ามีทิเบตต้องมีอันเนี้ยค่ะ
มาคู่กันนะคะ
มาคู่กันค่ะ
นอกเหนือจากความเชื่อแล้วตัวนี้ทำไมถึงแพงที่สุดในโลกอีกครับ
สายพันธุ์นี้ดีกว่าเนาะ
ครับสายพันธุ์นี้
เพราะว่ามันหายากนะคะหายากมากเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขา ออกลูกมาเนี่ย
ค่ะ
เขาผสมพันธุ์ตามธรรมชาติใช่ไหมอยู่บนภูเขาเนี่ย
ค่ะ
ออกลูกมาเขาจะเหลือไว้แค่ตัวเดียวไง
อ้าวแล้วที่เหลือ
เขาจะกัดลูกตัวเองเลือก ตัวที่ดีที่สุดไว้แค่หนึ่งตัวค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เขาก็นอนแล้วนะเขาเห็นเพื่อนเขานอนเขาเลยนอนตาม
อยากนอนบ้างอะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่แบบนี้บ้างครับ เราจะทำไงดี คือต้องมีบริเวณไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
ต้องมีค่ะ ต้องมีบริเวณให้เขาวิ่งเขาเดินเล่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีการ คือคนที่จะเลี้ยงสุนัขแบบนี้ได้ต้องมีลักษณะนิสัยยังไงอะไรเงี้ยพี่รัชนี
แต่ละตัวอย่างเงี้ยยังไงบ้างเอ่ย
ก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบเหมือนกับอลาสกันก็คือแบบเขามีความสง่างามในตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่เราเล่นได้ไปเที่ยวออกกำลังกายอะไรได้หมดค่ะ แล้วจะเป็นแต่ละสายพันธุ์จะแตกต่างออกไป
ครับ แล้วเวลามันอยู่ยังไงอะไรบ้างครับอย่างตัว
นี่ล้างเลือดแบบนี้เลยนะเนี่ยนี่อย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
เราเล่นได้ไม่มีโกรธไม่มีโกรธครับ
พี่บวยอย่าไปแกล้งน้อง
ไม่มีโกรธครับ
พี่บวยอย่าแกล้งน้อง
โอ้ยนานงอนละงอนละ
ไม่มีโกรธครับ
เขาชอบเล่นนะ
อ๋อเขาชอบเล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เขาชอบเล่น
อันนี้เนี่ยคือสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงตัวนี้เนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าพื้นฐานในบ้านเป็นยังไงบ้างครับ มีบริเวณหนึ่งแล้วล่ะ อย่างอื่นล่ะครับ
จริงๆบริเวณก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายหรืออะไรเราก็สามารถปั่นจักรยาน พาน้องไปก็ได้หรือว่าออกกำลังกายก็
ไปที่ที่มีพื้นที่
ใช่มีพื้นที่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ ในบ้านก็ มีบริเวณนิดหน่อยเลี้ยงได้แล้วค่ะ
ต้องอยู่แอร์ตลอดทุกตัวป่ะครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าตอนที่นำเข้ามาตอนช่วงแรกนี่ก็คือตอนเด็กเนี่ยอยู่ก่อนอยู่แอร์ก่อน
อ๋อ
ให้เขาค่อยๆปรับอากาศทีละนิดเช้าเย็นออกข้างนอก
ครับ
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่แอร์ละ เพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยแล้วเขาก็ขนของเขาที่หนาเยอะๆเขาก็จะหลุดไป
ค่ะ
อ๋อปรับไปเอง
ปรับไปเอง
ตามอุณหภูมิอย่างนี้นะครับ
กลัวเขาจะเป็นสุนัขที่ขี้
แสดงว่าสามารถปรับตาม
ร้อน นะคะ
ใช่ค่ะ
ภูมิอากาศได้
ใช่ใช่ค่ะ
บางคนเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยขนแล้วขนเขาหนามากครับคุณผู้ชมนี่เขาจับเขามีหลายชั้นมากคือ
ค่ะ ค่ะ
บางคนกังวลว่าแบบจะมีปัญหาเรื่องขนเรื่องผิวหนังหรือเปล่า
ครับ
อ๋อไม่มีค่ะเขาก็ปรับได้ไงคะ
ปรับตรงนั้น
อุณหภูมิ
ปรับได้
ตามที่เขาได้อยู่ตรงไหนค่ะ
อาหาร
นี่คือ阿拉斯ก้า
อาหารล่ะครับ
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจเหรอลูก
อาหาร
ไม่เอา
จะเล่น
เช่
อาหารอย่างนี้นะครับ
เขาบอกให้ถามถึงเขาบ้างถามถึงเขาบ้าง
หนูกินอะไรครับลูก
หนูกินอะไรเป็นอาหารคะ
หนูกินอะไรเป็นอาหาร
เหมือนเขาจะตอบเลย
อยากตอบว่ะ
แล้วเขากินทานเยอะไหมคะ
เดี๋ยวกันเช่เงียบเงียบลูก
เป็นอาหารสัตว์ทั่วไปที่มีขายจำหน่าย จำหน่ายของเขา
ได้กลิ่น bubble
พี่รัชนีครับ
กินทีเยอะไหม
พี่รัชนี
ไม่เยอะครับเพราะตัวใหญ่ตามสายพันธุ์
อ๋อแล้วแต่สายพันธุ์นะครับพี่บุญ
พี่รัชนีครับอย่างนี้เราสมมุติว่านี่คือเรามาดูเป็นพ่อพันธุ์หมดเลย ทีนี้อยากให้พี่รัชนีอธิบายสั้นๆได้ไหมครับว่าการที่เราจะดูลักษณะเด่นตัวที่แบบลักษณะดีจริงๆเนี้ย
ค่ะ
บางคนไปซื้อจริงๆแล้วบางทีคนไม่รู้ไม่ทราบอ่ะถูกหลอก
ครับ
อย่างเงี้ยดูยังไงครับสายพันธุ์เริ่มต้นทีละสายพันธุ์เลย
เราก็เหมือนอลาสกันใช่ไหมคะ
ครับ
อันดับแรกถ้าจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ก็คือดูโครงสร้างก่อน
โครงสร้าง
ที่ต้องใหญ่แล้วก็
ใหญ่
อลาสก้าของจริง ๆ ที่ไม่ได้ลูกผสมก็คือสีขนกับสีตาจะเป็นสีเดียวกันนะคะ จะไม่มีจิกตรงกลางเหมือนไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ
อันนี้วิธีสังเกต
สีขนสีตาสีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่สีเขาสวยมากจริง ๆ นะ
ทางด้านนู้นนะครับ
ของเรา
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ทั่วไปก็คือ
สีช็อกโกแลตตาเขาก็จมูกเขาต้องช็อกโกแลต
อ๋อจมูกก็ต้องมีสีเดียวกัน
ใช่ครับสีเดียวกัน
เห็นในตาของเขา
ตาเขาก็เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ
ตาช็อกโกแลต
จมูกก็เป็นสีช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้จะอารมณ์ยังไงบ้างครับตะกี้ทำไมถึงมันเห่าอะครับ
จริงๆเขาแค่อยากเล่นนะครับ
อ๋ออยากเล่น
ชวนเล่นใช่ไหม
อยากนอนครับ
เขาใจดีนะคะเป็น
ใจดีที่สุด
เป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดในโลก
อ๋อพันธุ์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสายพันธุ์นี้ค่ะ
ใช่แต่เขาฉลาดจริง ๆ นะ รู้เรื่องเลยบอกให้เงียบก็เงียบจริง
เงียบก็เงียบนะครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
น่ารักมากเลย
นอกเหนือจากนั้นแล้วโชว์มันมีโชว์อะไรได้บ้างขอมืออะไรปกติเลยใช่ไหมครับหรือ
ค่ะ คือเหมือนกับเจ้าโปเช่เนี่ยเขาประกวดมาตลอดเขาจะเป็นสุนัขโชว์คาเลตี้อยู่แล้วค่ะ
เขาจะมีได้รางวัลอะไรกันอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอ๋อแล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ
เจ้าตัวนี้
ถ้าสนใจอยากซื้อแบบโอ้โหทิเบตันเลี้ยงตามหลัก
ตัวนี้เขาเพิ่งอายุได้แค่ประมาณยังไม่ถึงปีนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงปียังขนาดนี้
ยังไม่โตเต็มวัย
ใช่ใช่
ค่ะเขาจะโตตัวใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ
ประมาณถ้า2 ขวบก็ประมาณ100กว่ากิโล
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ชั่ง
แต่จะหนักกว่านี้อีก
นนท์เชื่อนะครับว่าทางบ้านเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยเกิดความสนใจครับถ้าหากว่าอยากที่จะเลี้ยงสุนัขนะครับทั้ง3สายพันธุ์นี้ติดต่อพี่รัชนียังไงบ้างครับ
ติดต่อไปตามเบอร์โทรที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเจอตัวจริงก็ไปแวะที่จตุจักรพลาซ่าค่ะ
ครับ
รัชนีฟาร์มนะครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ JJ มอค่ะ
นะครับมีแฟนรายการเรียกร้องมานะครับบอกว่าก่อนปิดรายการเนี่ยอยากให้พวกเราทั้ง3คนเซลฟี่
โทรศัพท์ก่อน
เซลฟี่นนท์อลิสไปหยิบโทรศัพท์มาแล้วพร้อมไหม นะครับวันนี้นะครับความสนุกสนานนะครับกับการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมากมายนะครับเกิดขึ้นในรายการ Good Morning Thailand อย่างนี้พรุ่งนี้เจอกับเราได้ใหม่นะครับตั้งแต่6โมงเช้าถึง8โมงเช้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ยังไง
ขอบคุณเสื้อผ้า
ลืมไป
ด้วยค่ะ
จัดเปล่าด้วยนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณรัชนี